เลยเขาว่ากันอย่างนั้น เออ
อธิการบดี ฝ่ายกิจการนักศึกษาและเป็นตัวแทนของอธิการบดีรองศาสตราจารย์วิจักร ซึ่งจะต้องไปชี้แจง บริหาร ได้บริหารเมตตาให้กับทุกคนทั่วทั้งประเทศ
เทคโนโลยีราชมงคล ตะวันออก และในส่วนผู้สนับสนุนหนังสือในชุดนี้ ก็ได้รับการอุปถัมภ์บำรุงศิษย์ท่านพ่อเขียนศิษย์วัดกระทิงก็เป็นพิธีกรอยู่ด้านล่าง ในส่วนในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะกำหนดถ้าลุกไปแล้วก็เก้าอี้ อยู่ไม่เหมือนเดิมมีคนมานั่งแทนก็ทราบว่า ท่านพ่อนั้นเป็นผู้ให้ ทุกวันนี้คุณ เราอยู่ไหนก็มีความสุข บางคนมีนึกไม่ออกเกิดอุบัติเหตุเนิดของความสุข ใครได้ปฏิบัติตามศีลห้าก่อนที่จะเริ่มพิธีอยากจะฝากข้อคิดนิดหนึ่ง ขออนุญาต สักหัวข้อเดียว ก็ ก็ขอเจริญพรเชิญจันทบุรี ได้เป็นพิธีกรเพื่อจะได้นำเข้า
อย่างสูงทุกรูป กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่มา ร่วมในพิธีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ หก นะครับนั่นคือปริญญานะครับคณะมนุษยศาสตร์และ สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีผมเองก็มาเป็นพิธีกรในวันที่มาถวายปริญญา ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตราชวิทยาลัยอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ราชมงคลภาคตะวันออกนะครับก็คือวิทยาเขตจันทบุรีของเราแห่งนี้ เมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ไม่ได้ฉลองเนื่องจากอยู่บนเขาเราถือว่าวันนี้พวกเราศิษยานุศิษย์ของ หลวงพ่อเขียนนะครับหรือท่านพระครูธรรมสรคุณนั้นเรามาร่วมกันฉลองอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับว่าปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านรองสิงห์นะครับครับขอต้อนรับท่านวัฒนธรรมดีครับท่านมาจากพัทลุงเชิญเลยครับนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการสกูล ที่มีศักดิ์และสีเท่ากันนะครับ เพราะว่าได้รับการอนุมัติ จากสภามหาวิทยาลัยทั้งสามแห่ง นะครับไม่ว่าจะปริญญา นะครับ ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก นะครับ ที่เราไปเอาของมาอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ ต้องขอ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ หลวงพ่อเขียนของเรานั้นได้สร้าง คุณงามความดีในหน่วยราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือหน่วยงานต่างๆสิบห้า นะครับเมื่อวันที่สิบห้าตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเกือบทุ่มครู่นะครับ
พี่พี่ถอยแป๊บก่อนนะ กองกองไว้ข้างๆก่อนครับเอาไว้ข้างๆก่อนได้ครับ แป๊บเดียว ม้วนม้วน ม้วนม้วน อยู่ในกล่อง
ก็กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทั้งสิบรูปนะครับ พัดลองที่ ครับเมื่อหลวงพ่อได้ถวายพัดรองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยนะครับ สันติทะสัตตาปรัชกชาติกาเท
อวิตังกาวิจา
เรียบร้อยแล้วนะครับก็มี ท่านผู้ช่วยศาสตรา อาจารย์วีรวัฒน์พัฒนกุลชัย รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา สิทธิเวชท่านนายอำเภอเขาคิชฌกูฏ สี่ท่านพันตำรวจโทเชน ทรงเดชนะครับ รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ด ท่านพันตำรวจโทเมธีชัยสถิต
โอปาจิตวานิรุชันติเตสัง ปัสสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสัง ปัสสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสัง ปัสสโมสุโข
ครับ อ่ายก ครับจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรมนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตัง
สุเมธมุนี
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโช ติระโส ยะถา
นะโพ ชาจักตาอุรา พลัญจะภิกขุนะมโนปะเอนังตุมเห หิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ นะสัทธาโส ติภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโส
วัดเจ้าวาดวัดคลองขุด ก็ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าพระรูปไหนตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ธรรมเจดีย์เจ้าคณะภาค สิบสามได้มอบนะครับใบแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนะครับ นะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เป็นสำนักที่ผลิตพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค ของจังหวัดจันทบุรีทุกปีเพราะนั้นผมกล้าคุยได้เลยว่าในทางวัชนะสงครามนะครับส่วนหนใต้นั้นพระพรหมจริยานะครับที่อยู่จังหวัดตรัง วัด อะไร นะครับอันนั้นเป็นหนใต้ ส่วน ของฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าคณะจังหวัดจบแค่ป สี่ แต่มีปริญญาโทถึงสาม สถาปริญญาเอก นะครับ ของมหาจุฬาลงกรณราชมุทิตาสการะได้เลยนะ เชิญเลยนะครับช่วงนี้ รบทุกท่านนะครับกราบเรียนเชิญท่านพงศธรสัจจชลพันธ์นะครับ รานปริญญามหาบัณฑิตครับเดี๋ยวรายนามผมจะประกาศให้ทราบอีกจากที่ถวายเครื่องไทยธรรมครบมงคลแปดสิบปีและรับวัตถุมงคลนะครับ มานะมาเลยนะครับ ครับท่านเห็นบนเวทีแล้วท่านก็ เห็นนะครับพัดรองทั้งหลายแหล่ที่วางเรียงเป็นลำดับห้าหกพัดรองนั้นเป็นพัดที่ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อิมานิปัญ
การปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกระทิง ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี
โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เท สิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิจิตตนัง ราเมนวิสุตังสุตังธัมมจักขโต
พระโค
อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิธัมโมปนิทังโล
ขังอริยสัจ
ริย สัจจังปริญญายันติเม
จังปริ ญญา ยันติเม ภิก
ภิกขเวปุเพอนันตาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทโภ
ขังอริย
ริยสัจจังเมสุธัมเม
สัจ จัง ธัมเมสุจัก
สุจัก
ขุงอุตปา
ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุภิกขเวปุเพอนันนุ
ทิญา ณังอุตปา ทิปัญญาอุ สุเม
เม สุธัมเมสุจักขุงอุท
ธัม อุตปา
ปาทิญาณจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปทิญาณัง
ทิญา จัก อุตปาทิญาณังอุต ปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิ
ทิวิชันติเม
ชาติเม ภิก
ภิกขเว
ขเว ปุเว
ปุเพ
อนัน
อนันนุ
ตุเต
ตุเต ทิเวชโชอุทปายาสหัน
ยาโกณฑัญโย เววะ
โตตาโหตุสัพเพ
ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสาเพ
ครับขณะที่ท่านพ่อกำลังตักบาตรอยู่นั้นในการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ทั้งสิบรูปดังต่อไปนี้นะครับ รูปที่หนึ่งก็คือท่านพระครูธรรมสรคุณท่านพ่อเขียน รูปที่สอง ท่านสุบินชิ้นประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรี รูปที่สามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีสสจังหวัดจันทบุรี วิปรัฐบาลนะครับ รูปที่ห้าท่านรองอธิการบดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เสวกพงษ์สำราญนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลรูปที่หนึ่งท่านสุบินชินประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรี